mung ma mung ma, rồi, mùng ma ra ở phòng của rồi

น้ำเงินเกียมบวดว่าสามสิบปีทองสัพีบอทันในอนสบายดีจ้ามาเลยยังมาแต่แฮมจบมาแต่บันใด นาจันนาจันมาอยู่บ้านหัวเตได้ตักปีเดียวแปเดือนเกาเดือนเกาเดือนเออจะได้ของยันอยู่วะเขาอยู่หมอดเดียวหนึ่งหนึ่งอ่าสาธุดกกห้อดบุญดก dạy xâm phạt phát xá mông phasa bát chó nha phát xá nhau kamo burma phát bayagno nera tui si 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 si tui si tui si si tui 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 si nó bắt được cùm Cùm bó nam Nào, đẹp ba bóp được chắc bóp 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 bên phát bóp mùng Phát bóp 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 bàn bóp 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 chắc bóp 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 เจ้าอยู่บ้านยังมันน่าจับ้านน่าจังอยู่น่าจังเกือพัภาษาอยู่น่าจังพันนี่พันบอกเจักภาษาสองภาษาบ้านก็ภาษาท้องถิ่นฮ่องภาษาท้องถิ่นก็ภาษาเจ้าเอาบัดดาวเทิงนี่ก็บอกอีกแบบนึงมันทั้งเมืองป่านี่มีนบ่บ่บอกอีกแบบนึงบ่มีสองภาษาที่เราก็มีสามแต่มะเขือขี้เหร่อยู่เมืองป่า มันไเข้ามองก็เมือเราจะอ่านออกอยู่บนระบันเงเจ้าก็เขียนแบบมัดสีเม่มึงสีอ่านออกอยู่บนอ่ะหยอกเจ้าหน่อยเด็่วเอยู่บันไหนขน้อยอยู่บ้านปักาง Phang. mà chậm vô khúc nhúm rồi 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 mà nón vô khúc khó đỏ rồi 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 cái tuần này bắt chậm vô khúc khó đỏ nó à anh này có thể sắm pha thăng phô mai khu a chan cho tôi nói nó pha sai tương mà tôi ai đấy là yu ban cho ai hát chân như canh chờ mà vô anh anh vô nấm khu ban nãy này chắc con cá mật thân hoạn บ่อก euh ี้จากก้บานไงบ่เอาให้มันดูวัดกบาด้จังซิกเด้ตอทารหตอทนนี้ี่บ่ออกิกไหนจะสิเขาไม่อีกหรอเจ้าเดน๋ยวพัารหนึ่งนี่อนขึ้นอยู่่